สวัสดีค่ะ มิลลิสุดปังสร้างประวัติศาสตร์บนเวที Coachella 2โมเมนต์พร้อมอิมแพคข้าวเหนียวมะม่วง หลังจากที่ก่อนหน้านี้มิลลิดานุภาคณาธีรกุล ศิลปินหญิงเดี่ยวคนไทยคนแรกกับ 88 Rising ได้เปิดตัวใน line up เตรียมขึ้นโชว์ในเทศกาล Coachella 2022 กับคอนเซ็ปต์ Head in the Cloud Flower ในการแสดง Double Happiness โดยมีศิลปินชื่อดังได้เข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นแจ็คสันหวังสมาชิกกลุ่ม GOT7 CL อูฮาดะฮิคารุ ลิสไบอัน นิกริ และวอร์เรนฮิล ล่าสุดในวันที่ 17 เมษายน 2022 โชว์ดังกล่าวก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว ซึ่งมิลลิได้แสดงเป็นคนที่ 2 ของเวที และแน่นอนว่าเป็นวันที่แรปเปอร์อายุน้อยอย่างมิลลิ สร้างประวัติศาสตร์ศิลปินเดี่ยวคนไทยคนแรกที่ได้มีโอกาสไปเยือนเวทีระดับโลกอย่าง Coachella 2022 สำหรับการแสดงของมิลลิตั้งแต่เริ่มโชว์ก็ทำเวทีแทบลุกเป็นไฟ โดยเริ่มจากการที่เธอไหว้ย่อ โบกมือ พร้อมเริ่มแรปและบอกกับผู้ชมว่าฉันเป็นคนไทย สาดความมันเล่าถึงประเทศไทยว่าเป็นดินแดนร้อนโคตรๆ แต่ก็ยังเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยของแซ่บๆ อร่อยๆ มากมายเช่นกัน จากนั้นก็ตะโกนร้องบอกชาวต่างชาติหลายๆคนว่า กูไม่ได้ขี่ช้างโว้ย อีกทั้งสาธยายความวินเทจต่างๆ ในประเทศที่ฟังไม่ว่าจะเป็นรถไฟลอยฟ้า รถไฟใต้ดิน เสาไฟกินรี รถไฟไทย พร้อมกับปิดท้ายด้วยประโยชน์ปังๆ ที่แปลเป็นภาษาไทยว่า ประเทศคือดีนะ ผู้คนดีนะ อาหารก็ดีนะ แต่รัฐบาลคือบูดอะ ปิดท้ายด้วยการกินข้าวเหนียวมะม่วง อาหารสุดอร่อยของประเทศไทย กลางเวทีหนึ่งไปหนึ่งกลุ่มทำเอาแฟนๆ ถึงกับส่งเสียงเชียร์กระหึ่มเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามค่ะ ความปังสุด Impact นี้ยังไม่จบเท่านั้น ดูเหมือนว่าต่างชาติจะให้ความสนใจกับสิ่งที่เธอกินไม่น้อย เพราะล่าสุดคำว่า Mango Sticky Rice ใน Google นะคะ ยอดค้นหาได้พุ่งสูงขึ้นจากเดิมเป็นอย่างมาก ตอกย้ำความปังการขึ้นเวทีระดับโลกของมิลลิในครั้งนี้ และนี่ค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ชม สุดท้ายนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เก่งมากๆ และเชื่อเลยว่าโมเมนต์นี้จะเป็นตำนานตลอดไป ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ